ในช่วงวันวาเลนไทน์จะมีเหตุการณ์ที่เรียกว่าพรหมจารีผูกโบ ที่มอบให้กับแฟน
Really?
จะเป็นเทศกาลที่ผู้หญิงจำนวนมากมาย เข้าใจผิดระหว่างคำว่า like กับคำว่า love
I love you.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 
ผู้หญิงเข้าใจว่าถ้าหากว่าเขาจะให้ผู้ชายรัก เขาต้องทำให้ผู้ชายชอบ และถ้าผู้ชายเขาทำอะไรเขาจะทำเพื่อให้ผู้ชายชอบ
What do you want?
และสุดท้ายผู้ชายก็เอาแต่จะล่วงเกินผู้หญิง
Want you. Want you.
ผู้หญิงก็กลัวผู้ชายจะไม่รัก ให้ทำอะไรก็ทำตาม
You can do this.
ผู้หญิงที่ให้ผู้ชายง่าย
I got her.
And I got her. I got her.
ๆ ราคาตกตั้งแต่เริ่มต้น
Really?
Really?
ถ้าหากเราต้องการใช้ตัวเราแลกกับความชอบ และเข้าใจว่าความรัก ผู้หญิงก็จะเสียใจในเวลาอันรวดเร็ว
I want to go with you.
วันหนึ่งเมื่อเขาไม่ชอบ
The answer's no.
เขาจะแสดงอาการให้เห็นว่า
Please,
No, don't!
เขาไม่ชอบแล้ว
Get off!
จะเหลือที่ผู้ชายให้เกียรติผู้หญิงคนนั้นน่ะต่ำไม่ถึงครึ่งหนึ่งเขาไม่ชอบแล้ว
He'll dump you after Valentine's Day.
ความรักต้องกล้าบอกว่าไม่ ความรักบอกว่าได้เมื่อถึงเวลา ความรักบอกว่าไม่เมื่อไม่ถึงเวลา ถ้ารักจะต้องกล้าปฏิเสธ